ปัญหาตามมาตรการแก้ว
วันที่ 16 มิถุนายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา งานแถลงข่าวรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาผลไม้ด้อยคุณภาพ ชาวชุมพรร่วมใจ ไม่ตัดไม่ซื้อทุเรียนอ่อน นายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่า จังหวัดชุมพรมีการเพาะปลูกทุเรียนมากเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ รองจากจังหวัดจันทบุรี โดยในปี 2564 จังหวัดชุมพรมีพื้นที่ปลูกทุเรียน 246,580 ไร่ คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตไม่ต่ำกว่า 346,541 ตัน จากพื้นที่ที่มีผลผลิตแล้ว 207,376 ไร่ เพิ่มขึ้นจากปี 2563 ร้อยละ 9.8 คาดว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาดมากที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน ด้วยภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของไทยในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2564 พบว่าการขยายตัวร้อยละ 1.4 โดยในสาขาพืชมีการขยายตัวมากถึงร้อยละ 3.6 ซึ่งทุเรียนเป็นหนึ่งในพืชที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้น โดยเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 20.17 เนื่องด้วยทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดประเทศจีน และในอีก 5 ปีข้างหน้า มีแนวโน้มฮ่องกง เกาหลีใต้ และไต้หวันจะเพิ่มการนำเข้ามากขึ้น จึงมีผลทำให้ทุเรียนนั้นมีราคาสูง ซึ่งเป็นการดึงดูดใจให้เกษตรกรทุเรียนเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา จังหวัดชุมพรประสบปัญหาเรื่องการตัดทุเรียนด้อยคุณภาพในช่วงต้นฤดูกาล เนื่องจากทุเรียนช่วงนี้มีราคาที่สูง เป็นแรงจูงใจให้เจ้าของสวนบางรายตัดผลผลิตก่อนกำหนด ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาของทุเรียนทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อทุเรียนในสายตาของผู้บริโภค ทั้งนี้หากผู้บริโภค ผู้ค้าหรือประชาชนรายใดที่ได้รับความเดือดร้อน สามารถเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจภูธรทุกแห่ง